อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยปันสปอนเซอร์
มันแค่ตกดาว
หา
ตอนนี้กับสปอนเซอร์เฟซบุ๊กน้ำดื่มสดชื่นกินแล้วอารมณ์รวยวิ่งหนีผีได้และ
เย้
<laughs> สวัสดี
ก็ไปทำเหี้ยอะไรบนนั้นไอ้สัส
วี
เย้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เพื่อ
เฮ้ยระวังหนีบ มีเลเซอร์
วันนี้เรามาทดสอบกันดีกว่าว่าขวดน้ำที่จะกันเลยจะโดนเลเซอร์เผาไหม เฮีย
โอเค
ปันสปอนเซอร์เราดำเลยปัน
หามอน โอเคไปหามอนเลยเถอะ
โอเคได้
กูพาคุณย่ากลับมาได้แล้ว
แม่พี่หยกผมเจอ
โอเค
Robo bitch.
What the fuck
เฮ้ย เฮ้ย what the fuck what the fuck
Holy shit motherfucker
what the fuck
แล้วมันเก่งเหรอไอ้เหี้ย
มอสจังหวะนี้แหละสปอนเซอร์สปอนเซอร์ สปอนเซอร์มอส้เว
โอ
เลยมอส
ช็อตแม่งเลยเชี่ยสปอนเซอร์วันนี้ของเราเจอกับ
มาดิวะก็มาดิวะ
เชี่ยหยุดเงียบ
ว้าวว้าวจะไอสปอนเซอร์สปอนเซอร์
เชี่ย
มึงโดนคุณย่ากู
ตัวใครตัวมันนี้
มอสมันต้องโดน damage มอสมันต้องโดน damage ไม่พี่หยก
ปันโดนเยอะแล้วปัน พี่ยอ
โรบินเลย
Hello, Daddy.
ปันหลัง
นี่
ปัน
จะพาไปดูของเด็ด
เอาหมดแล้วออกไปวิ่ง
ปันเจ๋แล้วปันเจ๋แล้วปันไม่เหลืออะไรแล้วเว้ยปันเราไม่เหลืออะไรแล้วปันเราไม่เหลืออะไรแล้วปันเราไม่เหลือแล้วกลับ
เรามีตังพอรักษาพี่หยกวะ
มี
อ๋อมีเยอะ
พี่ยก พี่ยก พี่ยก
คุย
ไอ้ พี่มันโคตรเชี่ยเลยสัส
ตัวปิวเลยปิ้ว
ตบกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงดูในคลิปไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวาย
วุ่นวายดิ
โอเค จบแล้วเว้ยพวกเราอ่ะ
ตัน โอเค
ตัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ปืนปืนมันคือปืน
เอาไงดีเอาไงดี
มอสสปอนเซอร์ด่วน มอสพูดถึงสปอนเซอร์ของเราซะ
โอเควันนี้เราจะมารับ damage กันนะครับผม ปันมันไม่เห็นเราด้วยซ้ำ
โดโกไดโย
โอเค ไปลากมันมา
ปันเอาตัว
และให้มัน
What the fuck อะไรนะ
ว่า
หน้ามึงอะไม่เห็นอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
อ๋อกูเห็นละ
เฮ้ย
โอ้ยกูบ้านะแกแล้ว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 
มาดูแล้วไปไป
มันโดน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 
ไปวิ่ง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 
หนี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  ตัว damage ถึงยังวะไม่รู้
ไม่รู้โดนครึ่งหลอดแล้วโดนครึ่งหลอด
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยวหาที่ก่อนหาที่ก่อนเดี๋ยวไปหาที่ก่อนทีหลัง
มันไล่เราอยู่อะ ไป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 ทางนี้ทางนี้
ได้อยู่
ได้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 ปันโอเค ไอ้เอาอะ
เต็มยัง
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว โดนเมื่อกี้โดนครึ่งหลอดเมื่อกี้โดนครึ่งหลอด
อ๋อ thank you
ไปก่อนไหม
เฮ้ยปันหลัง หลังเราไอ้เหี้ย
เกี่ยว
Robo bitch.
เก่งกว่ามึงไอ้สัตว์
เออ สปอนเซอร์มอนสปอนเซอร์สปอนเซอร์
สปอนเซอร์แล้วครับผม โดน damage โดน damage ยิงกูดิ
ช็อตมันมอนช็อตมันช็อตช็อตช็อต
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปหนีดีกว่าหนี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 ด่วนหนีด่วน
ไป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 รีบไปรีบไป หมดแล้วหมดแล้ว
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ไปเปี้ยวไปผมกันให้ผมหลังให้ผมดูหลัง มาไล่เรามาไล่เรา มา โอเค
เอ๊ะ เดี๋ยวปิดคลิปเลยกัน
What the fuck
เอเอโยเอโยเอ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 
ปันปันปัน
เอ๊ะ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 
ปิดปิด
เฮ้ย
โอ้
ไปไปรีบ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 ไป
ดีไม่ดีไม่ดี
เอา <laughs> ตายหมดเลย
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
Yeah, great job, pal. I went to school with these people.
วี
ไอ้เหี้ย พระเจ้าอะไรอ่ะ
อ่า
โห
อ๋อ เราไม่เคยเกิดตรงนี้เลย
เกิดข้างบนเลย
ไปแค่สำรวจข้างบนยังไม่เกิดข้างบน อุ้ย
โห
เนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์
ฮะ
ก็ทางออกปกติตรงนี้
What the fuck กระไดเดินมานะ
จะพาไปดูของเด็ก
What the hell
โอ้
เว้ย
ปิ๊กมันปิ๊กปิ๊ก
มันคืออะไร
ไม่รู้แต่มันดึงกูไปเลยเมื่อกี้
เฮ้หนูเข้ามานี่เซ จะพาไปดูของเด็ก
มันเข้ามา มาดิเฮีย
หนีเร็ว
กูช็อตนะเว้ย
ทางนี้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  มอส มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ในสยองขวัญเอ้ยติด
ไอ้เหี้ยติด
ในสยองขวัญหนี
ขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมา มากูช็อตนะเว้ยเฮียมาดิสัตว์
เราเจออะไรมอสเราเจออะไร
กูไม่รู้แต่เมื่อกี้มันดึงกูไป ดีนะพี่ที่ช็อตดิเฮีย
มีหนอนด้วย
ฮะ
มีหนอนด้วย
หนอนด้วย
กูไม่ได้ไปไหนกันสักทีเหรอเฮีย What the fuck
เสียงเหมือนมันเล่นวนอยู่ด้านล่างอยู่
ปัน มึงคิดว่าโดนตัวนั้นตีแล้วได้สปอนเซอร์กับโดนตัวนั้นตีมึงคิดว่าตัวไหนดีกว่ากันวะ
ฮะ ว่าโดนหนอนดีกว่านะแต่หนอนมันจะหยุดมึงไว้หรือเปล่า
ฮะ
หนอนมันจะจับมึงไว้หรือเปล่า
กูก็ไม่รู้ แต่มัน
น่าจะประเด็น
ก็มันเห็นเราอะปัน
เอาไงมอสจะลงไปให้หนอนตีไหม ตีอ่ะโคตรเอา ให้มันตี
เนี่ย
ว้าว เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ย มันดึก
โอ้ยมันดูดมันดูดมันดูด
มันโดนเฮ้ยมันกินมันจะกินกูปล่อยกูไอ้เหี้ย
มอดมอด มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ๋อมันจะจับสองคนขึงกันไว้ไอ้ตัวเนี้ย
โยน
ไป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 มัน เหี้ยดีแล้วกูไปช็อตไอ้สัส
หนีก่อนหนีก่อน
เพราะ
หนีก่อนดีกว่า
มันไม่ทำ damage เลยปันเราไปหาตัวอื่นเถอะ
อืม
เฮ้หนูเข้ามานี่เซ
อ๋อ
Holy shit โคตรอันตรายเลย
Hey, new come on, say.
เอาให้มันตีกัน
สวัสดีครับพี่ชาย
เฮ้ย พี่
พี่ชายทำอะไรครับพี่ชาย
มอติดสปอนเซอร์ไว้แล้วจัดการ
ทำอะไรกับพี่ชาย
กูถืออยู่เนี่ย
แล้วพี่ชายไม่ตีกู
กูเราปล่อยเขาไปดีกว่าเฮีย นี่ก็วันสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นก็เจอกัน